สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปไหว้พระนะคะ วันนี้เราก็จะมาไหว้พระที่วัดพรหมยานนะคะ มีนาพาฟินชาแนลวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพากันไปเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็ออกจากกรุงเทพนะคะ รถติดมากค่ะ บางคล้านะคะ ที่เราจะไปวัดพรหมยานกันนะคะ เสาร์อาทิตย์มันหยุดนักขัตฤกษ์นี่ติดมากค่ะ วันธรรมดาไม่น่าติดนะคะ บางช่วงก็ไหลๆบางช่วงก็ติดหนึบไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่มาวันเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์ต้องทำใจนะคะ ว่ามาเส้นนี้แล้วเราจะติดมากเพราะว่าทุกคนก็จะตรงไปยังวัดนะคะ เราก็จะมีร้านอาหารอยู่ด้านข้างนะคะมาถึงช่วงนี้ติด ไม่ขยับเลยนะคะ เนี่ยค่ะไม่ขยับเลยค่ะ เห็นป้ายว่าจะไปพระพิฆเนศนะคะ3 โลนะคะ อันนี้ครึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่ขยับเลยนะคะ ด้านข้างก็จะมีสวนนกนะคะ สวนปาล์มพานนกนะคะ ตรงนี้ด้านข้างนี้ค่ะ ติดมากไม่ไหวนะคะ เราก็เลยต้อง search Google แล้วว่ามีทางลัดไหมนะคะ เพราะว่าแบบเขาทำถนนด้วยนะคะ เส้นนี้เห็นคนที่มาข้างหน้าเขาบอกมานะคะ พอทำถนนรถก็ติดมากนะคะ เพราะตรงนี้มันจะอ้อมเป็นทางที่จะอ้อมมากค่ะนี่ค่ะฝั่งตรงข้ามก็เลยได้ดูวิวสวนนกเลยนะคะ เราก็ได้เวลาเปิด Google แล้วนะคะ เราก็เลยว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีทางลัดนะคะ เห็นเขาบอกว่ามีทางลัด เราก็เลยเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเล็กๆนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ไปไหนทางเล็กมาก แล้วก็ไปโผล่อีกทีนี่ค่ะ เจอวัดที่มีลิงอยู่ข้างหน้าพระอุโบสถนะคะ เราก็เลยถือโอกาสนะคะ เวียนเทียน3รอบนะคะ สวดอิติปิโสครบ3รอบเลยนะคะ เลยได้ทำบุญวัดนี้นะคะ บุญพาวาสนาส่งมาให้ทำบุญที่วัดนี้นะคะ พระอุโบสถนี้ก็ทำจากไม้สักทั้งหมดนะคะ มีชั้น1กับชั้น2นะคะ เราก็มาเวียนเทียนชั้นที่1นะคะ ที่ มีพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็เวียนเทียนครบ3รอบ แล้วเราก็เตรียมตัวออกจากวัดนะคะ เราก็มีเพื่อนตามหลังเรามาเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาพบวันนี้ก็มาเวียนเทียนเหมือนกันเลยนะคะ หน้าพระอุโบสถก็จะเป็นลิงอ้าปากแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราเข้าไปในปากลิงเลยนะคะ ว่าจะถอดใจแล้วนะคะ ตอนแรกเราก็ใจออกแล้วนะคะ เราหาวัดพรหมยานไม่เจอนะคะ เราจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ แต่พอเราจะไปอีกวัดหนึ่งกลับมาเห็นทางเข้าวัดพระพรหมยานตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ จากที่แบบตั้งใจว่าคงจะไม่ได้มาทำบุญวัดนี้แล้วนะคะ กลับมาเจอพอดีนะคะ แสดงว่าบุญเรายังมีบุญอยู่นะคะ เราถึงได้มาทำบุญที่วัดนี้นะคะ พอมาถึงแล้วที่นี่ลานจอดรถเยอะมาก กว้างมากเลยค่ะ ทางลงนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นเหมือนตู้คอนเทนเนอร์นะคะทำไว้ให้สำหรับพ่อค้าแม่ค้ามาขายสินค้าได้นะคะ ลานจอดรถก็กว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะต้องซื้อตั๋วนะคะ นั่งเรือข้ามไปวัดนะคะ คนละ 20 บาทนะคะ แล้วก็บัตรตั๋วเรือนี้สามารถเอามาเป็นส่วนลดค่าน้ำได้ 5 บาทนะคะ อันนี้เราก็เตรียมลงเรือกันแล้วค่ะ ที่นี่เขาก็จะมีคาเฟ่ก่อนลงเรือ แล้วก็ไปถึงวัดก็จะมีคาเฟ่อีกด้วยนะคะ เราซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็มาเข้าแถวนะคะ เราก็พักถ้าเรือข้ามมาถึงเราก็ลงเรือได้เลยนะคะ เรือมีทั้งเรือเล็กเรือใหญ่นะคะ เรือใหญ่จะมี2ชั้นนะคะ รอแถวก็ไม่นานมากนะคะ เพราะว่าเรือก็จะแบบ ไปแล้วก็มาบ่อยนะคะ รอไม่นานนะคะ นี่เราก็นั่งเรือเสร็จแล้วมีชูชีพด้วยนะคะ ใช้เวลาข้ามฝั่งไม่เกิน5นาทีนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นี่ค่ะเราก็มองเห็น วัดที่อยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วนะคะ คือวัดนี้จะเป็นเกาะนะคะ ซึ่งก็จะมีพื้นที่ผืนดินอยู่ในเกาะตรงล้อมรอบ มีแม่น้ำล้อมรอบค่ะ วัดนี้บรรยากาศดีมากค่ะ พอมาถึงฝั่งเราก็รอให้เจ้าหน้าที่เขาผูกเรืออะไรให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงนะคะ เราก็ลงแล้วก็ลงเดินไปเป็นแถวๆแบบนี้เลยนะคะ เราก็มาตรงศาลานี้ก่อนนะคะ เพราะว่าศาลานี้จะเป็นศาลาที่ทุกคนจะต้องมาไหว้พระนะคะ แล้วก็ทำบุญนะคะ เขาก็จะมีจัดดอกไม้ธูปเทียนไว้ให้นะคะ เราก็ ไปบริจาคแล้วก็เอาธูปเทียนแพเนี่ยมาไหว้พระพุทธรูปที่นี่ได้เลยนะคะ ก็มีหลายองค์นะคะ พระพุทธรูปที่นี่นะคะ แล้วก็สวดมนต์ตามนี้นะคะ ดอกไม้ก็สีฟ้าสวยสดใสมากเลยค่ะ นะคะเราก็เตรียมสวดมนต์นะคะไหว้พระสวดมนต์รอคิวนะคะ เพราะว่าหลวงพ่อก็จะมีผลัดเปลี่ยนกันมานะคะ
ทำบุญด้วยปัจจัยหรือว่าเงินนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่าปัจจัยว่า สิ่งที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวันเราถวายเงินพระสงฆ์ไป นะในหลักพระศาสนาก็จะบอกว่าถวายปัจจัย เรามาร่วมบุญซื้อที่ดินถวายให้กับวัดก็ถือว่าได้ค้ำชูพระพุทธศาสนาให้พระพุทธศาสนาได้ดำรงคงอยู่นะครับหลังจากนี้นะไม่เห็นมีสิ่งก่อสร้างให้เห็นเลยนะครับ ถ้ามีคนคิดแบบนี้ในยุคเราก็ช่วยกันดำรงคงไว้นะครับ เงินของเราอาจจะไม่ได้มากไม่ได้หมายแต่เรา
ทำบุญไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็มาทำสังฆทานนะคะ เราก็เลือกสังฆทานตามวันเกิดเราได้นะคะ มีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ พอดีเราเกิดวันศุกร์ค่ะต้องปางลำพึงนี่เลยค่ะ ถวายสังฆทานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมา มีศาลาเล็กนะคะ ซึ่งเป็นศาลาเรือทิพย์วิมานนะคะ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยนะคะ เราก็เข้ามาในศาลานี้นะคะ ขึ้นมาประมาณชั้นที่2นะคะ จะมี2ชั้นนะคะ มันจะแยกฝั่งซ้ายมือขวามือ เราก็มาขวามือที่ติดกับแม่น้ำก่อนนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ พระอุโบสถนี้ก็จะเป็นกำแพงแก้วนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะ มีพระพุทธรูปนะคะ เสร็จแล้วเราไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะลงบันไดนะคะ แล้วก็จะไปขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะคะ เรือสำเภานี้นะคะ หลวงพ่อเล่าให้ฟังว่านะคะ ถ้าเรามาทำบุญแล้ว ถ้าเราเสียชีวิตไปนะคะ ยมบาลถามว่าเราทำบุญที่ไหนมาบ้างนะคะ ถ้าเราจำไม่ได้นะคะ มันก็จะเป็นผลเสียกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไปทำบุญแล้วนะคะ เราต้องแจ้งบอกพญายมราชนะคะ ว่าเราได้มาทำบุญแล้ว ก็เหมือนกับเราได้ register แล้วว่าเรามาทำบุญที่นี่อะไรวันไหนนะคะ ท้าวยมราชก็จะบันทึกบุญที่เราไปทำไว้ให้นะคะ นี่นะคะ ท่านพญายมราชนะคะ สวยงามทุกองค์เลยนะคะ วัดที่นี่นะคะ ไหว้ท่านยมราชเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมลงมาด้านล่างนะคะ ด้านล่างเขาก็จะมีศาลานะคะ ที่อยู่ติด ริมน้ำนะคะ ก็จะมีศาลาแล้วก็มีพระพุทธรูปให้ชมด้วยนะคะ แล้วเราก็เข้ามาพระอุโบสถนะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลยนะคะ พระอุโบสถที่มีประดับพระพุทธรูปทองนะคะ ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีพญานาคนะคะ ซึ่งจะอยู่ ทางเข้านะคะ ทั้ง4ด้านเลยนะคะ อันนี้เราเข้ามาด้านในแล้วนะคะ พระพุทธรูปตกแต่งไปด้วยสีทองแล้วก็สีขาวนะคะ สวยงามมากนะคะ ถ่ายรูปมาอาจจะไม่สวยเท่าของจริงนะคะ แต่พอมาดูของจริงแบบสวยสดงดงามมากจริงๆนะคะ คนไทยชาวพุทธนะคะ ถ้าว่างหรืออยู่ใกล้ๆนะคะ ควรมาชมที่วัดนี้เลยนะคะ แบบว่าสวยงามจริงๆค่ะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านนะคะ ลองมาชมดูนะคะ แล้วก็มากราบไหว้กันดูนะคะ แบบสวยงามจริงๆค่ะ เราก็เดินออกมาด้านนอกนะคะ มาสำรวจบริเวณด้านนอกนะคะ หลัง ข้างๆพระอุโบสถนะคะ ก็จะมีศาลานะคะ แล้วก็มีแม่น้ำนะคะ มีบ่อน้ำนะคะ ที่แบบว่าทำเป็นแบบว่า มีศาลาล้อมรอบบ่อนะคะ สวยงามมาก แล้วก็น้ำก็ สีสันสดใสนะคะ สะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ออกแบบไว้อย่างดีมากเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ